จากบ้านมา นานแล้วนะมิได้กลับคืน คนเฝ้าคอย คงสะอื้นกับการเฝ้าคอย
พี่น้อยสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ พี่น้อยนี่เมื่อก่อนนี่ทั้งหมดนี่คือพืชเชิงเดี่ยวทั้งหมดเลย
เป็นพืชเชิงเดี่ยวทั้งหมดนะคะ ทีแรกแม่เขาก็ทำแต่ทำไม่ไหวก็คือพวกพี่ๆยังทำงานกันอยู่ทำงานคือ รับเงินเดือนจากทางในกรุงเทพกันอยู่ คือเราเหนื่อยจากนี่แล้วมีแต่พ่อแม่ทำใช่ไหมล่ะ เราก็ หลายปีเข้าหลายปีเข้าก็ไม่ไหวแล้ว อยากกลับมาอยู่บ้าน ก็เลยชวนกันกลับมา
ครับ
ก็ทีแรกก็ พี่ผู้ชายก็จะมาก่อนมาลงทุน ก็จะที่สระก่อนค่ะลงทุนขุด ขุดแล้วก็ลอกสระใหม่ จะหมดเงินไปเยอะตอนนั้นเรายังไม่รู้จักว่าเราจะเอางบประมาณจากไหนมา
กี่ปีแล้วเนี่ยที่เพิ่มมาทำพวกนี้
สี่ปี สี่ปีกับปีนี้แล้วค่ะ
อ๋อ แต่ก่อนก็คือหมุนเวียนพืชเชิงเดี่ยวไม่ว่าจะเป็นอ้อยกับมันอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
สลับไปสลับมา
อ้อยมันแล้วก็ลงทุนเป็นปลูกกระเจี๊ยบแล้วก็ขาดทุน ลงแตงโมแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยเราขาดทุน เราก็เลยหันมาเอาแบบพอเพียง ปลูกพืช หมุนเวียน ในครัวเรือนของเรานะปลูกแล้วก็เชิงเดี่ยวก็แยกไป ก็แบบ ไม่ต้องซื้อหาตามตลาดอ่ะเราก็ช่วยกันแม่ด้วย ปลาในสระเรามีแล้วก็ไปแปรรูปพี่น้อยก็จะแปรรูป พวกทำปลาร้าปลาส้มปลาจ่อม
ครับ
ในครัวเรือนเราก็ไม่ได้มีจำหน่ายที่แรกนะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น
แต่ที่ทั้งหมดกี่ไร่นะ
เฉพาะโซนนี้นะคะมันสี่สิบกว่าไร่โซนที่ที่เรา เราทำข้าวปลูกข้าวเอง ข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้าแล้วก็หมุนเวียนเป็นพืชเชิงเดี่ยว ถ้าช่วงฝนตกเราก็จะสับเปลี่ยนเป็นข้าวเป็นข้าวเหนียว
เมื่อเกินไม่เกินมีสระน้ำอะไรเลย
แต่ก่อนก็คือสระแต่ก่อนอะ ที่เนี่ยเป็นสระที่เขาเลี้ยงวัวไงคะ พ่อแม่เขาเลี้ยงวัวไว้เลี้ยงวัวแล้วก็เป็นคอกวัวแล้วก็ต้องขุดสระเองอะไรเองกักเก็บน้ำไว้กินเองเพราะที่นี่มันเป็นพื้นที่เหมือนแห้งแล้งแล้วก็เป็นทราย
อืม
ก็จะขุดสระกันเองอะไรเองไว้
อืม
แต่ก่อนมันเป็นบ้านนะคะเป็นบ้านเก่าอยู่ที่นี่
อืม เคยอยู่อาศัยอยู่ที่นี่
เคยอาศัยอยู่ที่นี่
สระก็เป็นสระโบราณ
ใช่
อ๋อไม่ได้บุกเบิกใหญ่ขนาดนี้
อืมก็ใช้มือขุดอ่ะ
ใช้จอบกัน
ใช้จอบขุดกัน
ครับผม อันนี้ก็มาบุกเบิกใหม่ที่ว่าสี่ปีที่แล้วเนาะ
บุกเบิกใหม่ ค่ะ
สี่ปีแล้วจะมีสระใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ
ตั้งแต่ที่ว่าแม้แนวคิดว่าพืชเชิงเดี่ยวไปไม่ไหวแล้ว
ไปไม่ไหวแล้ว
ก็เลยลด
ค่ะ
หันมาทำอย่างนี้ดูบ้าง
ใช่ค่ะ แล้วพอดีเมื่อปีปีที่แล้วปีหกสี่ก็มีกลุ่มของคนกู้ดินแล้วก็มีพี่ๆไร่พอรักที่ที่รู้จักกันแล้วก็คือเขาก็แนะนำแล้วเราก็ไปติดต่อ พูดคุยกับเขา เรื่องปลูกต้นไม้ปลูกอะไรให้เราพื้นที่เราเหมือนมีความเขียวอุดมสมบูรณ์อ่ะ จะได้กักเก็บน้ำไว้ได้
ก็เลยได้เข้ามาในกลุ่มโคกหนองนาอุทัยธานี
ค่ะ
ได้เท่าไหร่ได้ปีกว่า
ได้ปีกว่าแล้วค่ะ
อ๋อครับผม ก็เลยเปลี่ยนพื้นที่มีกล้วยมีพืชหลากหลายชนิดขึ้น
ก็มีเพื่อนๆค่ะ
อืม
ก็มีเพื่อนๆเป็นวันที่มือเอาแรงอ่ะ
ครับ
มาช่วยกันเราก็ไม่ต้องได้เสียเงินจ้างค่าแรงจากแรงงานจากชาวบ้านเรามันก็ประหยัดต้นทุนของเราไปอีก
แล้วเคยไปอบรมอะไรที่ไหนไหม
ยังไม่เคยค่ะเพราะพี่น้อยยังไม่เคย แต่ก่อนก็เคยทำงาน อยู่ในเขตบ้านไร่ก็เป็นเป็นอาสาสมัคร
เดี๋ยวพี่น้อยหลบมา
ผู้นำชุมชน
ในร่มหน่อย
เป็นอชนะคะอยู่กับพัฒนาชุมชน
อ๋อ อ๋อ
พี่น้อยก็จะคุ้นเคยกับการ อยู่กับกลุ่มแม่บ้านและการ
อือฮึ
การไปดูงานจากหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้พี่น้อยก็เลยต้องจำมาแล้วก็มา มาทำในพื้นที่ของตัวเอง
อืมครับตอนนี้ในพื้นที่มีสระกี่ลูกอะ
พื้นที่มีสระหกลูกค่ะ
โอ้
กับเก็บน้ำไว้
มันมันเป็นยังไงมีความจำเป็นต้องขุดหรือว่าเราต้องการสระ
ทีแรกเราต้องการน้ำไว้ไว้ใช้แบบเข้าในไร่นาเราอะแต่ทีเนี้ยมันเกินพอนั่นมาเหมือนมันน้ำเรามันเยอะมันก็ล้นทิ้งไปก็เลยมีความคิดว่าเก็บน้ำไว้ใช้ยามหน้าแล้งไหม
อ๋อ
แล้วก็หาทางพอชเข้ามาช่วยด้วย
ครับ อืม
แล้วก็ทางหมอดินเข้ามาช่วยด้วยว่าดินเราอะเป็นยังไงทำไมปลูกอะไรมันไม่งามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยมีการยกโคกยกดินขึ้นที่สูง
ครับ มันเป็นทรายจัดใช่ไหม
มันเป็นทรายค่ะ
แล้วก็สภาพภูมิประเทศมันคล้ายๆมัน เอ่อเป็น ร่อง
เป็นร่องน้ำ
เป็นร่องน้ำ
ค่ะ
แล้วก็เลยขุดสระในระหว่างร่องตรงนั้นด้วย
ใช่จ้ะ
มันก็มีข้อดีคือได้เป็นเป็นสระเก็บน้ำไป
ได้เป็นสระเก็บน้ำ
อ๋อ
แต่ข้อเสียก็คือพอฝนตกมาน้ำจะล้นออกจากสระ
อ๋อแล้ว
แล้วก็มันทำลายหน้าดินเราไปด้วย
อ๋อ
ทำทำลายหน้าดิน
แต่ถ้าไม่มีเลยมันก็หลากหลายทุกทุกครั้งไป
ใช่ใช่จะจะไม่เหลืออะไรเลย
อืม
ต้นไม้ต้นหนึ่งก็จะไปกับน้ำหมดเนี่ยที่
โอ้มันไหลขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่แรงมาก
อ๋อ นี่ขุดสระทั้งหมดห้าหกลูกนี่อยู่หมดน้ำ
อยู่หมดค่ะอยู่หมดแล้วก็ไม่มีแห้ง
แต่ที่นี้เวลาฝนตกหนักๆมันก็ยังหลากมา
แล้งก็ไม่มีแห้ง ใช่จ้ะมันจะมีเส้นทางน้ำของมันอยู่เส้นหนึ่ง
ครับ อืม
เนี่ยเส้นที่มาจากจากป่ายางเขาจะมีมา
อืมป่าอยู่ฝั่งนู้น
ค่ะแต่ก็เป็นน้ำป่าแต่ที่ที่ป่ายางเขาก็ไม่มีน้ำนั่นนะ
อืม
เขาไม่มีที่กักเก็บน้ำนะ
มันก็ไหลมาทางเรา
ใช่มันก็ไหลมาทางเราหมด
อืม
แล้วก็ผ่านผ่าน ไล่เราไปแล้วก็ไปลงไล่พี่สาวแล้วก็ลงไปนู่นน่ะไปไอ้ทางหมู่บ้านอีก
สรุปว่าการขุดสระก็ก็เป็นข้อดีไหม
เป็นข้อดีค่ะมีประโยชน์
ณภูมิประเทศของเราเป็นอย่างนี้
ใช่จ้ะ
อ๋อ เพราะเวลา เขาหน้าแล้ง เมษาอะไรก็คือตรงนี้ก็แล้งเหมือนกัน
แล้งเหมือนกันแล้งมาก
แล้งจัด
แต่เราก็ยังได้รับประโยชน์จากน้ำในสระ
อ๋อ
เราจะหันไปทางไหนก็ได้จะใช้น้ำจุดไหนแล้วก็มีน้ำใช้อยู่ตลอด
อืมอืมอืม
ก็เหมือนพื้นที่ของเราอ่ะดีที่สุด
อืมครับ
ก็มีการคุยกันในกลุ่มเพื่อนเราแต่ละคนน่ะแปลงแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันค่ะ
อ่าฮะ
บางคนก็แบบแล้งแบบปลูกต้นไม้แบบ แทบจะไม่มีความชุ่มชื้นอะไรเลยนะ
อืม
แต่ที่เนี้ย ถ้าฝนตกมามากๆมันก็คือเหงาเฉาตาย
มัน
<laughs> น้ำ
ยิ่งเป็นดินทรายด้วยใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ดินทรายมันจะอยู่นะซึม
อืม
หึมมันหึม
มันหึม
มันแฉะมันแฉะ
<laughs> มันหึม
นี่นี่เราเราเห็นมองนู่นก็คือเป็นสายลูกนึง
ไปสายลูกนึงแล้วก็มีลูกที่หนึ่งที่สองลูกเล็กอยู่นี่
โอ้ ครับ ในสระก็มีปลา
นี่ก็ไม่มีแห้ง มีปลา
เออ
หนึ่งสองสามสี่ลูกห้าลูกจะมีปลาหมดนะคะ เป็นปลาที่มาจากน้ำธรรมชาติบ้างแล้วก็ที่เราปล่อยลง
นะฮะ อืม ถ้าเทียบกับ อ่ามันเป็นไร่อ้อยหนึ่งไร่เนาะอ่าดูดูดูแปลงนี้ดีกว่าพี่
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
เดี๋ยวดูดูสระลูกนี้ดีกว่าเอาให้ชัดๆนะ
อืมอืมอืม
เมื่อก่อนตรงเนี้ยหนึ่งไร่ตรงนี้เป็นไร่อ้อย
ใช่จ้ะ
หนึ่งไร่อ้อยก็ได้ ประมาณปีละครั้ง
ปีละครั้งปีปีหนึ่งก็เราแค่มีรายได้แค่ปีละครั้ง
อ่า ครับ แต่ที่พอเป็นอย่างนี้แล้วเป็นไง
ถ้าเกิด เราก็มีรายได้บางทีก็มีคนมารับซื้อของเรา ช่วงนี้เราก็ไม่มีเวลาจำหน่ายเพราะว่า น้ำเรามันเยอะมันเอาเอาลำบากเอาปลาลำบาก
อือฮึ
ก็พี่น้อยก็จะแปรรูปเป็นปลาส้ม
อืม
จำหน่ายก็ในกลุ่มเพื่อนๆเราบ้างในในหมู่บ้านบ้าง
ครับ
ก็แบ่งปันกันไปกินใครอยากมาก็มาตกแล้วก็แบ่งปันกันไป
อ่ะจากที่เป็นไร่อ้อยหนึ่งไร่พอไปเป็น บ่อน้ำเลี้ยงปลาไปด้วยอันไหนมันมากกว่ากัน
พี่ว่า บ่อปลาได้มากกว่า
อ๋อ
เพราะเราไม่ต้องได้ลงทุนอะไรมากมายมันมีกินตลอดมีแต่เพิ่ม
ครับ
มีแต่เพิ่มปริมาณขึ้น
อือฮึ
แล้วก็
อืม
เราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อหาที่ตลาด
ครับ แต่เห็นว่าญาติพี่น้องก็บ่นๆมาว่าทำไมมีสระน้ำไอ้บ่อน้ำเยอะจังเลย
ใช่เพราะว่า เขาก็จะบอกว่ามันน้ำเยอะแล้วบ่อเยอะแล้วมันก็เราไม่จำเป็นที่จะต้องขุดสระขุดอะไร ก็เขาจะเสียดายไว้ไว้ปลูก พืชอย่างอื่น
อือฮึ
ก็จะมีการตำหนิกันในกลุ่มญาติพี่น้อง
ปลูกอื่นก็มือหมายถึงปลูกอ้อยปลูกมันอะไรไปอย่างเงี้ย
ใช่จ้ะ
อืม
แต่พอมีพี่ๆบางคนมาเห็นเขาก็จะถูกใจ
อือฮึ
เขาก็ว่าดีเพราะว่าเราไม่ต้องซื้ออะไร
ครับ
คนอื่นมากินมานั่นไง
ครับ
อยากกินกล้วยกินอะไรเราก็ได้
ครับ จริงๆโดยสภาพภูมิประเทศของเรามันเป็น ร่องหลุบไหล่เขาเนาะ
ใช่จ้ะ
สูงต่ำลงมาเราขุดสระดักน้ำเป็นช่วงๆไปเนี่ย โอ้ยมันก็กลายเป็นโอกาสนะพี่นะ
ใช่ใช่จ้ะ
เป็นโอกาสคือเป็นที่เก็บน้ำไปไง อ่า แล้วก็เลี้ยงปลา
ใช่
อาหารอยู่ในนี้หมดเลย
แล้วทีนี้พี่ก็มีโครงการว่าจะลองเลี้ยงปลาในกระชัง
อืม
เพราะว่าน้ำที่นี่มันลึกมากไงเพราะว่าเราเลี้ยงปลาบางอย่างอ่ะมันไม่ชอบน้ำลึก
อืม
เราก็คิดว่าจะลงทุนปลูก ต้นไม้ให้มันงามแล้วก็จะลงกระชังปลาไว้
ครับ
ก็ไม่ถึงกับขั้นต้องจำหน่ายส่งตลาดใหญ่นะ
อือฮึ
<laughs>
ทำเริ่มต้นดูก่อน
เริ่มต้นดูก่อน
อือฮึ แล้วก็เปลี่ยน ค่อยๆเปลี่ยนนะเนาะเพราะที่มันเยอะ
ใช่ ใช่จ้ะ
แต่ประเด็นผมว่าอย่างเรามองไกลๆอ่ะมันจะมีพวกไร่อ้อยอยู่ใช่ไหม
รอบข้างค่ะก็เป็นของพี่ๆรอบรอบรอบข้าง
รอบข้างไปเลยเออ ไม่ได้ทำเป็นลักษณะบ่อเก็บน้ำรับน้ำเป็นจุดๆไปอ่ะ มันก็เป็นพืชเชิงเดี่ยวไป
ใช่จ้ะ
ในความแห้งแล้งมันก็ เข้ามาแหละ แต่พอหน้า เมษาปุ๊บก็ไม่มีน้ำขังไปในพื้นที่
ไม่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 
ถ้าเทียบกับของพี่น้อยเนี่ยโอเคแล้วมีน้ำขัง
ใช่จ้ะ
มันก็กระจายความชุ่มชื้นไป มันก็ไม่ได้มีคือแล้งนะมันก็แล้งโดยฤดูกาล เดือนเนาะเมษาคือฝนไม่ตก
ใช่จ้ะ ใช่ใช่ฝนไม่ตกก็ดินแห้งไป
แต่ตอนเนี้ยฝนดีมากเลย
ฝนดีมาก
แล้วเราไม่ขุดบ่อมันก็ไม่มีน้ำให้เก็บ อืมไม่มีบ่อเก็บน้ำ พอขุดแล้วเนี่ยกลายจริงก็กลายเป็นโอกาสนะ
ใช่
อืม
แต่พื้นที่ที่อื่นน่ะไม่ออกนะ
ครับ
ถ้าเลยนู่นไปเขาขุดสระขุดอะไรจะไม่มีน้ำนะมีอยู่แค่จุดเดียวนะ
อืม อืม
มีในจุดเดียว ที่มีสระที่มีน้ำที่ว่าขุดแล้วน้ำขึ้นน่ะ
ไม่ที่นี้เป็นเป็นน้ำฝนไม่ใช่เหรอ
น้ำออกอ่ะ ไม่
เอาเป็นเป็นตาน้ำ
ไม่ เป็นตาน้ำสระนี่ก็คือเป็นตาน้ำอ่ะ
อืม
สระลูกนั้นพอ ขุดมาได้ กี่นั่นนะพ่อที่น้ำออกอ่ะ
ครับ แต่น้ำมันก็มาจากน้ำฝนที่หลากหลายแต่ละนั่นด้วยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ตาน้ำขุดก็ออกเลยน้ำออกเลยไม่ต้องรอน้ำฝนจากฟ้า
โอ้ เดี๋ยวจะไปดูหน่อยใกล้ๆตรงนี้มั่ง
ไปได้นะฝนไม่นั่นเท่าไหร่
อ่าฝนเบาแล้ว
อืม
ก็ได้ทั้งสองส่วนน้ำฝนด้วยน้ำน้ำซึมตาตาน้ำมาด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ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 โหแต่ดูแล้วดินทรายจัดนะพี่นะ
ดีไซน์
โห ดูแล้วก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย
โหดโหด ก็พี่แกหมดหมดทุนไปกับ ไปกับการใส่ปุ๋ย ใส่อะไรของพืชเชิงเดี่ยวนะแล้วพอฝนเขาหลากมา
อือฮึ
มันก็จะไหลเอาหน้าดินเราไปหมด
อ๋อ
ไหลเอาหน้าดินไหลเอาปุ๋ยเราไปหมด
เออ
เหมือนเราก็
สายปุ๋ยปุ๋ยก็ไหลไป
ใช่ใช่
นู่นแหละแปลงเพื่อนข้างล่างหมดเลย
ใช่ เนี่ยอย่างสระเงี้ยไม่เคยแห้งเพราะเขามีตาน้ำผุดมาตลอด เป็นสระเก่าแก่มีลูกนี้กับลูกนู้น
อือฮึ
อาศัยเป็นน้ำ ไว้ดื่ม นี่ค่ะมันจะมีอยู่นี่ นี่เป็นสระที่ ลูกนี้จะไม่เคยแห้งเลย
อือฮึ
ขุดไปนั่นลูกนึง แต่ก็นานมากแล้ว
เราก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสไปซะเนาะ
ใช่
ไอ้ที่มัน มีน้ำดีขนาดนี้ เก็บน้ำอยู่ด้วย แล้วก็เปลี่ยนเลย
ก็พยายามจะลดต้นทุนพวกปุ๋ยพวกยาลด
อืม
การทำพืชเชิงเดี่ยวเพราะมันก็ไม่ไหว เราก็ไม่มีเวลาที่จะจะนั่นด้วย
อืม
ดูแลเขาด้วย
โหเนี่ยดูดินทรายอย่างนี้เนี่ยดินทรายจะจัดนี่
ใช่
นี่นี่นี่
นี่เป็นดินจากจากจากสระเห็นไหมนะน้ำที่นั่นน่ะน้ำที่ผุดมาจากใต้ดิน
อ๋อ
แล้วก็ซึมมาจากสระทั้งนั้น นี่คือสระที่ขุดได้แค่ปี ปีกว่า
โอ้
สระลูกแรกของที่ที่พอชอมาช่วย
พอดอพอดอ
นี่ค่ะ พอดอนะ
เออ
ที่พอดอมาช่วยใช่นี่เนี่ย
พัฒนาที่ดิน เออ
พอขุดคือน้ำก็ออกเลยเพราะเขามีตาน้ำอยู่แล้ว
อ๋อ แต่เวลาฝนตกจากสมมติป่าทางนู้นมามันก็ไหลมาที่นี่ด้วย
ไม่ไหล น้ำไม่ไหลเข้าสระแต่น้ำไหลออกจากสระ
อ่า
ไหลลงขอบนู้น
อ๋อ
พอสูงมากนะตรงนั้นน่ะ
อือฮะ
ขอบสระจะสูง
ไม่ไม่ใช่มันซึมมาจากผ่านชั้นดินข้างล่างไหม มาเข้าสระเรา
พี่ว่าไม่ผ่าน
อืม
พี่ว่าไม่ผ่านนะ
ครับ ว่าถือว่าดันดีดิ มีตาน้ำได้บ่อ
พอพอน้ำออกมาน้ำไม่ขุ่นเลยนะน้ำใสขึ้นมาแบบ
อืม ครับ
เป็นแบบนี้เลยน้ำเขียวใสขึ้นมาเลย มันมีตาน้ำอยู่โซนนู้น
โอ้ดีมากเลยนะ
แต่น้ำที่อื่นไม่ไหลเข้า
อือฮึ
มันจะมีไหลออกอย่างเดียว
ครับ ตรงเนี้ยเราเรายืนอยู่ก็สูงกว่ากระท่อมเนาะสูงกว่ากระท่อมลงไป
ใช่ เพราะว่านี่คือเราเราปรับขอบสระแล้วไง
ขุดลงตรงข้างล่างลงไปมันก็เป็น สระน้ำก็ตรงนั้นก็จะมีตาน้ำออกอีกแต่
ตาน้ำมีตาน้ำ ไอ้นี่ก็ไม่ได้รอไม่ได้รอเลยสระพวกนี้คือน้ำไหลซึมออกจากสระใหญ่ลงไป แต่ตรงที่นู่นน่ะที่เราแต่ก่อนที่เรายังไม่ได้ขุดสระมันเป็นน้ำลาด
น้ำฝนหลากไหล
ใช่ลาดลงไปเลย จะไม่มีน้ำให้เราเก็บนะ
แต่นี้ตอนมันมันอยู่ไหมตอนนี้สระนั้นอยู่น้ำ
ไอ้สระไอ้สระไส้ไก่เหรอ
อ่าที่ที่บอกว่าฝนลาดลงไปอ่ะ
ก็นั่นน่ะยังยังอยู่นะจ๊ะเพราะว่าเพิ่งขุดได้ไม่กี่เดือนเอง
เราไปดูกัน
เป็นคลองไส้ไก่ที่ทางพดเขานั่นให้ นี่เนี่ยคือการที่เรา
โอ้แต่ที่เยอะนี่ก็
ก็ลำบากการดูแล
ที่เยอะ
เพราะที่บ้านก็คือนั่นก็หลายไร่ไง
รอบบ้านที่ปลูกของอยู่ของกินน่ะนะ
แต่ก็จะ ใช่ นู่นก็เกือบเกือบตกสิบไร่แล้วเฉพาะตรงนั้นน่ะ
โอ้
พี่ก็จะปลูกพวก ไอ้ของอยู่ของกินที่บ้านนั่นแหละ มีบ่อปลาเล็กก็เลี้ยงพวกหอยเชลงเชอรี่ก็ ไออาชีพเสริมเล็กน้อยพี่ก็เอาอ้นมาเลี้ยงเพาะไว้
อ๋อ
ไว้จำหน่ายในกลุ่มเรานั่นแหละ แต่ไม่เคยแห้งสระสองลูกไม่เคยแห้งเลย
ก็เลี้ยงปลาไปเนาะทีนี้
ใช่
กลายเป็นโอกาสไป วิกฤตกลายเป็นโอกาสไปเลย
แค่ เราทำงานอยู่ที่ในเมืองอ่ะมันก็เหมือนเราก็เป็นลูกน้องเขาเนาะ
อ่าฮะ
ถึงว่าเงินมันจะได้คุ้มค่าแต่เราก็ เริ่มอายุมากแล้ว เราต้องหันมาทางนี้ กลับมาบ้านเราดีกว่า
ที่ดินก็มี
ใช่
ที่ดินไม่ต้องซื้อด้วยต้นทุน
<laughs> ใช่ค่ะ
หลายคนเขายังต้องซื้อที่ดินนะ แต่ของเราไม่ต้องซื้อนี่โอเคแล้ว อากาศดีมาก
นี่น้ำจะไหลลง
อ๋อ ลัดผ่านถนนนี้ไปเลย
ใช่
เนี่ยนะลงเป็นร่องอย่างเงี้ย
ลงเป็นร่องไปเลยแล้วเนี้ยพี่ยังหาวิธีที่ ที่จะกักน้ำตรงตรงข้างหลังไม่ได้
มันผ่านเลย
ใช่ผ่านแล้วมันก็ลาดไปเลย
ปลาก็ออกหมด
ใช่
อ๋อนี่
ก็เลย
อันนี้แปลงของพอดอเหมือนกันเนี่ย
ค่ะนี่กรมพัฒนาที่ดินเขามาจัดให้ ปรับโซนนิ่งให้ค่ะ
ครับ
ถ้าไม่ยกก็ไม่ได้เหมือนกันเนี่ยคงไม่ได้ปลูกอะไรไม่ได้กินเลย
อืม ยกเป็นโคกเป็นคันขึ้นมา
ใช่
อ๋อก็เป็นคลองไส้ไก่สองสองคลอง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ข้างบนก็เราปลูกเริ่มปลูกอะไรไว้ก็ได้นั่นละ
ครับ โอ้แต่ดินทรายแท้ๆชัดๆเลยเนี่ย
ดินทรายแท้ๆ
ข้างๆมีพืชไอ้นู่นเนาะ ยูคาลิปตัสที่ปลูกกัน กระแส
ปลูกปลูกไว้ก็มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ดีกับไอ้นั่นเรานะแต่มันก็มีประโยชน์ เราไม่เราใช้ประโยชน์ ในแปลงสวนแปลงไร่เราได้ แต่พี่ยังหาวิธีที่จะลงปลาไม่ได้เพราะว่ามันน้ำมันนั่นนี่เนี่ย น้ำมากเกินไปนี่เป็น หมามุ้ย
ฮะ
อินเดีย
อ๋อไม่เดียว
ใช่นี่เป็นหมามุ้ยอินเดีย
กินฝักได้
ใช่ เป็นหมามุ้ยอินเดีย ต้มกินเหมือนเรากินถั่วถั่วและญี่ปุ่นน่ะ
มันเลย
ใช่
มันมาก
ก็เม็ดแห้งมันก็เขาบอกว่ามีประโยชน์แต่ก็ยังไม่ได้เอาไปทดลองใช้
ๆอืม
ก็มีเพื่อนๆแบ่งพันกันไป
เดี๋ยวมาดูไอ้ตัวท้ายเนี่ยพี่ที่ว่าน้ำไม่อยู่
นี่นี่นี่เป็นเสาวรส
ในเวลาฝนตกน้ำหลากลงไปเลย
หลากลงไปเลยลัดไปนี่เลย
ลัดผ่านไปช่องนู้นเลย
ใช่ ตรงนี้เป็นเป็นที่ปลูกข้าว
อ๋อ
ตอนนี้ก็ยังหาวิธีเอารถลงไม่ได้ เราก็ยังไม่ได้หว่านข้าว
เอาข้าวนี่จะเป็นข้าวไร่อะ
เป็นข้าวตรงนี้ส่วนมากก็จะเป็นข้าวเหนียว
อ๋อ
ข้าวเหนียวจะลงลงตรงนี้
ถ้าลดลงไปคือมันติดเห็นไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
สภาพดินหล่ม
ใช่
อืม อู้แต่ดินทรายพิลึกกึกกือ
<laughs>
ทรายสุดๆเหมือนกันนะเนี่ย
นี่คือเรายังปรับปรุงตรงนี้ไม่ได้ว่าจะทำยังไงไม่ให้น้ำมัน น้ำมันผ่านไปแบบ
ถ้าน้ำไหลผ่านเลยปลาหายหมด
เนี่ย เนี่ยตรงนี้นะคะ
โอ้
ปลูกหญ้าแฝกแล้วแต่มันก็น้ำมันมากเกินไปไง
ครับ
มันก็จะผ่านไปนี่หมดเนี่ยนะ ลงไปนู่นเลยลงไปป่าอ้อยลงไป ทะลุไปหมู่บ้านนู่นเนี่ย
ครับ เดี๋ยวพี่ไปดูบ่อข้างบนสิ ถ้าขุดเสริมดินคันมันก็พังแล้วใช่ปะ
ใช่จ้ะ
<coughs> เสริมคันก็ไม่อยู่แต่ตรงนี้อยู่
ตรงนี้อยู่
อ๋อ
เพราะตรงนี้มันไม่ใช่ที่น้ำลาด
อืมอืมอืมใช่ช่อง
มันจะไปแถบนู้นมันไม่ใช่ช่องทางน้ำ
อันนี้ก็มีตาน้ำเหมือนกันเหรอ
มีตาน้ำนั่นก็มีตาน้ำนั่นเป็นเป็นเป็นสระเก่า
โอ้บ่อ ตอนขุดพวกนั้นก็คือเอาดินมาถม
นั่นนะ
ขอบสระ
ใช่ใช่ใช่ หมดไปเยอะหมดหมดไปหลายแสนอะ
อืมขุดบ่อเนี่ยนะ
เสริมเบาะมาบ่อใหม่นี่ก็เสริมใหม่
อืม
ให้มันกว้างกว่าเก่า นี่ให้เพื่อนๆช่วยกันเอาปันมือเอาแรง
อืม
นี่ก็ปลาทั้งนั้นที่เอาลงลงไว้ นี่เป็นสระสระแรกเลยมั้งนะสระลูกเนี้ย
ฮะ
มันมีตาน้ำอยู่ตรงใต้ต้นอยู่ไอ เนี่ยขี้เหล็กอ่ะจะมีตาน้ำออกไม่เคยแห้งสระลูกนี้ไม่เคยแห้ง
ขี้เหล็ก ครับ
แล้วก็มีอยู่ข้างบนสองลูก
อืม
เขาว่าโหดนะนะที่พวกแกอ่ะ มีจะสระเก็บน้ำทั้งนั้น
อ่า แต่ก็มันก็เป็นโอกาสเนาะ
ใช่
เป็นสระมันก็ อย่างที่เปรียบเทียบที่แรกเนาะ เป็นอ้อยหนึ่งไร่กับเป็นสระน้ำหนึ่งไร่ นี่สระน้ำก็ได้ปลูกต้นไม้ด้วย
ใช่เริ่มลงต้นไม้เพื่อนๆมาลงมือเอาแรงมาลงให้ แต่พี่ก็ว่ามันน่าจะโตไวนะ เพราะพื้นที่มัน ดินมันสมบูรณ์แล้วตรงขอบสระ
แล้วก็ชุ่มน้ำดีด้วย
ใช่ใช่ เห็นไหม
ไร่อ้อยก็ยังทำอยู่
ทำอยู่
ค่อยๆลดพื้นที่
เห็นไหม
น้ำ
น้ำทั้งนั้น
โอ้
น้ำผุดจากใต้ดินนะ
โห แปลกดีเนาะ ทางนี้น้ำดี
แล้วมันก็จะไม่งามเลย
อ๋อ
อ้อยเราจะไม่งามจะใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปจะไม่งามเพราะมันเป็นดินทราย
แล้วเวลาฝนตกก็หลากไหล
ใช่ไหลลงไปนู่นเลยมันเป็นช่องลงไปอีก
น้ำปุ๋ยหายไปหมด
ไหลลงไปนู่นเนี่ย
อืม แสดงว่าเอเปลี่ยนเป็นสระเนี่ยคิดถูกแล้ว
ใช่คิดถูกแล้ว
อ๋อ
ประโยชน์มากมาย
แล้วจากที่เคยอยู่กรุงเทพมาอยู่บ้านนอกเราเป็นไงบ้าง
พี่ว่าสบายที่สุด
อืม
ทั้งพี่ทั้งแฟนก็สบายใจที่สุด
ฮะ
ถึงเราจะไม่มีเงิน ไม่มีเงินเดือน แต่เราก็ อยู่แบบประหยัด
อืม
แบบพอเพียง
ครับ
ใช่
แต่ของกินแทบไม่ได้ซื้อเลย
ของกินแทบไม่ได้ซื้อข้าวไม่ได้ซื้อ มีน้อยที่เราจะต้องซื้อก็คืออะไรนะ หมู
บ้าง
ที่เราไม่ได้เลี้ยง แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องต้องกินเขาตลอดเวลาตลอดทุก อาหารสามมื้อ
ทุกมื้อ อืม
ใช่ค่ะ
ใช้เหมือนที่บอกว่าบ้านไม่เช่าข้าวไม่ซื้อแต่กรุงเทพนี่ทุกอย่างเลยค่าเช่าค่าน้ำค่าไฟ
ใช่ใช่ใช่
แล้วคุณภาพชีวิตด้วย
ก็เหมือนสุขภาพจิตอะไรเราก็ดีขึ้น
อืม
เราไม่จำเป็นต้องเร่งรีบเราเหนื่อยเราก็พัก
ครับ
ไม่ต้องดิ้นรนว่าเช้ามาเราต้อง เตรียมงานคืองานไว้ให้คนอื่นเขานะไม่ใช่งานของเราเอง วิถีชีวิตกรุงเทพ
อันนี้ก็ทำสองคนไปเรื่อยๆตามแรงกำลัง
ใช่ใช่
อืม
แม่ก็ปลูกผัก
ครับ
ปลูกอะไรอยู่ในแปลงบ้านให้ดูแล เลี้ยงห่านเลี้ยงเป็ด
อืม มีแปลงอยู่ที่บ้านอีกประมาณสิบไร่เนาะ
จ้ะ
โอ้
ก็ผสมผสานกันไป
แต่ละแปลงนี่ก็มีโจทย์ต่างกันไปนะผมว่าที่นี่ก็กลายเป็นดินทรายน้ำซึมดีมาก
ใช่ใช่ อืม ที่บ้านเราก็ไม่มีบ่อน้ำก็จำเป็นต้องขุดสระเก็บน้ำไว้ไปรด พวกผักพวกต้นไม้อะไรที่อยู่ในบริเวณบ้าน
อันนี้เนี่ยน้ำซึมอย่างนี้ก็มีทั้งปีเลย
ทั้งปีมันก็ไม่แห้งง่าย
อ๋อลักษณะเป็นอย่างนี้
ๆใช่
โอ้ ว่าพื้นที่ มันก็อยู่ที่เราปรับ การใช้พื้นที่อย่างไรเนาะ
ใช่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 
ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไปแปลงเมื่อกี้นั่นก็น้ำไม่อยู่ไม่อยู่น้ำ
ของเขาก็เป็นที่ลาดหน่อยใช่ไหม
เป็นที่ลาดลาด
อืมลาดมาทางถนนเนาะ
แต่ว่ามันไม่อยู่น้ำ
อืมอืม
ขุดขุดแล้วไม่อยู่ แต่อันนี้น้ำดีมาก ก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
ใช่จ้ะ
นี่นี่นี่ตรงนี้ก็เหมือนกัน
อืม
ถ้าเอารถลงไปก็ติดลมเลย
ลดลงไปก็ไม่รอด
อ๋อนี่นะลักษณะน้ำจะประมาณ
ใช่ นั่นแหละเป็นน้ำที่ซึมจากใต้ดิน
ก็ถูกแล้วนะผมว่าปรับเป็นเป็นสระน้ำไป
ใช่จ้ะ
แล้วก็ปั้นเป็นโคกแล้วบนเป็นโคกก็ปลูกของอย่างนี้แหละของอยู่ของกินของเรา
ของอยู่ของกินเราปลูกก็มีประโยชน์เราเราไม่ต้องซื้อ
ครับ
แบ่งปันให้ในกลุ่มญาติพี่น้องเพื่อนๆใครอยากกินอยากอะไรก็มา
ครับ เนี่ยจะเห็นว่าทรายชัดเลยนี่ทรายมากๆเลย
ใช่จ้ะเป็นทราย
ทรายสุดๆ อ่าพี่น้อยฝาก ข้อคิดให้กับพี่น้องที่จะกลับบ้านบ้างนั้นเรากลับมาก่อนแล้วกลับมาได้สี่ปีแล้วเนาะ
พี่น้อยเพิ่งกลับมาได้ปีกว่าเพราะว่าแฟนเขาจะกลับมาอยู่ก่อน
อืม
มาทดลองมาทดลองลงทุนเหมือนเขาทำแตงโม แตงโมเขาได้กำไรได้นั่นดีแต่ทีเนี้ยพวกเราทำไปแล้วมันขาดทุน ปลูกกระเจี๊ยบเราก็ขาดทุน
เวลาปลูกปลูกทีละกี่ไร่
ก็ยี่สิบห้าไร่พี่ก็เราก็ปลูก <laughs> เหมือนเรามีงบประมาณต้นทุนอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ทำไปแต่มันไม่เกิดผลประโยชน์กับเรา พอเริ่มมาเจอโควิด รอบที่สองพี่น้อยก็กลับมาบ้าน กลับมาบ้านก็ชวนกัน โดยที่เราหยุดหยุดเรื่องพวก พวกไอ้ป่าอ้อยป่ามันแล้วก็ เพราะว่าพี่น้อยจะสนใจพวกต้นไม้พวกพืชผัก
ครับ
ก็เลยชวนกันทำ ผสมผสานกันไปมันก็ ผลประโยชน์ที่ได้รับก็ดีกับครอบครัวเรา แล้วก็ ดีต่อ ธรรมชาติเนาะเพราะว่าไม่มีต้นไม้
ครับ อืม
พวกน้ำที่หลากไหลมาก็พัดเอาหน้าดินไปหมด พี่น้อยว่ามีประโยชน์
ครับ
ก็อยากให้ เพื่อนๆน้องๆที่ว่าปล่อยพ่อแม่ทำไร่ทำนาอยู่ที่บ้านนะ กลับมาช่วยพ่อแม่ดีกว่ามาเปลี่ยนสภาพหมู่บ้านของเรา ให้เป็นป่าชุมชน ปลูกผักปลูกหญ้ากินเองพี่น้อยว่าดีจ้ะ
อืม โอเคนะฮะขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
จ้า
คิดถึงบ้านคิดถึงบ้านบ้านที่อบอุ่นใจ คิดถึงพ่อคิดถึงแม่คนที่เราห่วงใย คิดถึงพี่คิดถึงป้าชาวนาที่มีน้ำใจ คิดถึงดงป่าพงไพรและร่มไทรใกล้โบสถ์